สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่รักทุกท่านนะคะ ขอเชิญร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ในวันที่26 มกราคม พุทธศักราช 2565 ณ มณฑลพิธีองค์พระใหญ่ วัดทรงเสวย ตำบลหนองน้อย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท เวลา 16 นาฬิกา และที่วัดช่องลมนะคะ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวันที่ 26 มกราคม 2565 เวลา 16 นาฬิกานะคะ สำหรับผู้เข้าร่วมพิธีต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโควิด-19 อย่างเคร่งครัดนะคะ ค่ะ ส่วนที่สหราชอาณาจักรก็มีการจัดงานนี้ขึ้นเหมือนกันนะคะ คืองานขอเชิญร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สืบชะตาหลวง เนื่องในโอกาส วันคล้ายวันเกิด ครบ 37 ปี ของเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มกราคม 2565 ณ วัดอรุณสหราชอาณาจักร เมืองนอริช สหราชอาณาจักร ผู้ร่วมพิธีต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโควิด-19 อย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกันนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ